ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้า มาพี่น้องมื้อนี้ Sao Jiw พาพี่น้องเข้าครัวอันต้มยำท้องปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องมาจ้า Sao Jiw ก็ได้ท้องปลาแซลมอนมาอีกแล้วจ้าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้า Sao Jiw ก็จะเอามาหั่นนะพี่น้องเนาะนี่จ้า หั่นตามขนาดความมักนะพี่น้องเนาะมักหน่อยมักใหญ่หั่นเอาเลยจ้าเพิ่น Sao Jiw มักครึ่งหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้า Sao Jiw ก็เตรียมผักอิหยังเครื่อง ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันส่วนผสม Sao Jiw ก็มีเห็ด แล้วก็มีท้องปลาแซลมอนมะเขือเทศหอมใหญ่ ผักข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วพี่น้องเนาะตามนี้เลยจ้ะพริกตามกับหอมแดงจ้ะพี่น้อง อืม อุปกรณ์ Sao Jiw ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้าน้ำจ้าแล้วก็ใส่เกลือลงไปจ้าตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ พี่น้องเครื่องต้มยำเฮาก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะ Sao Jiw ก็ใส่หัวหอมนำไปหัวหนึ่งจ้านี่จ้าพริกติดตาม แล้วก็ลงเลยจ้าพี่น้องนี่จ้าปิดฝาเลยจ้า Sao Jiw ก็มีไอ้เครื่องต้มยำสำเร็จรูปมาอีกนี่จ้าพี่น้องนี่พริกแกงต้มยำนี่ซื้อมาจากร้านจีนนะพี่น้องเนาะ Sao Jiw ก็ใส่ไปสองช้อนจ้าพี่น้องตามความชอบความมักเนาะมักจังใดก็เติมเลยจ้าพี่น้อง สูตรง่ายๆจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เมืองนอกนะในสไตล์ คนไทยในต่างแดนนะใส่มีหยังจับหยังก็ใส่เลยจ้านี่พอน้ำเดือดลงมาปุ๊บเราก็เอาท้องปลาแซลมอนลงเลยจ้ะพี่น้อง บ่ต้องคนนะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ ถ้าให้น้ำเดือดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่พอน้ำเดือดแล้วนะพี่น้องนี่ก็จะประมาณนี้คนๆๆเบิ่งจ้ะคนเล่งโอเค Sao Jiw ก็จะมาปรุงรสชาติเลยจ้ะพี่น้อง Sao Jiw ก็ใส่น้ำมะขามนะพี่น้องเนาะช้อนหนึ่งตามมักรสชาติปรุงตามชอบเลยพี่น้องไผมักรสแบบใดก็จัดเลยจ้าผงนัวน้ำปลาจ้ะพี่น้องนี่สองอย่างค่ะ เฮาก็คนเบิ่งชิมเบิ่งขาดหยังขาดเหลือหยังก็ปรุงแล้วเอาเลยจ้ะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ Sao Jiw พอรสชาติเรียบร้อยปุ๊บก็ตามด้วยเห็ดจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดก็ใส่น้อยใส่หลายตามมักคือกันนะพี่น้องเนาะนี่จ้า จากนั้นก็มะเขือเทศแล้วจ้ะพี่น้อง ที่หั่นไว้ ใบมะอ่าผักชีต้นหอมผักชีก็ลงเลยจ้านี่คือการอันเสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้อง สูตรง่ายๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้องเสร็จแล้วจ้าต้มยำท้องปลาแซลมอนสูตรง่ายๆในสไตล์คนไทยในต่างแดนนะพี่น้องเนาะหรือว่าในสไตล์ Sao Jiw ก็ได้จ้ะพี่น้องนี่จ้า เป็นตาแซ่บบ่เนาะจ้ามาเด้อมาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้อง Sao Jiw ก็ฝากขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะทั้ง เอฟ ซี และเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับติดตามชมคลิป Sao Jiw จ้ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆจ้าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Sao Jiw นำเด้อจ้ะ ถึง Sao Jiw จะไปไส Sao Jiw ก็ตามไปเด้อจ้ะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานนำทั้งเฮ็ดงานนำแล้วก็เรียนนำพี่น้องเนาะ สั้นคลิปนี้แค่นี้จะเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไอ้ต้มยำปลาแซลมอนจ้ะบ๊ายบาย